ตลาดนัดคลองถมแห่งนี้มีประชาชนที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะมาซื้อของกินของใช้ต่างๆตามร้านค้า เมื่อทุกคนกินกันเสร็จแล้วต่างพากันทิ้งเกลื่อนกลาด ซึ่งผลกระทบที่ตามมาคือการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง จึงทำให้เกิดปัญหาความสกปรกและปริมาณขยะในตลาดนัดคลองถมที่เพิ่มมากขึ้น
ก็อยากจะให้ทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่ช่วยกันทำความสะอาดที่นี่ครับ เพราะว่ามันก็เป็นที่ของประชาชนทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับ
มันทำให้เห็นถึงจิตใต้สำนึกของคนนะคะ จริงๆแล้วเขาน่าจะไปทิ้งขยะก็ได้ใช่ไหมคะ แต่เขาเลือกที่จะทิ้งตรงนี้แสดงว่า ในใจเขายังขาดคุณธรรมอยู่ค่ะ
คือจริงๆแล้วปัญหาของเราคือในเรื่องของ ปริมาณขยะที่จะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเป็นปัญหาของของทั้งประเทศนะครับทุกจังหวัดทุกท้องถิ่นเป็นปัญหามีปัญหาเหมือนเหมือนกันคือปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การผลิตของผลิตขยะของประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ
แบ่งเป็นสัดส่วนเนาะอย่างพวกแก้วน้ำพลาสติกเนาะเวลาลูกค้าหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาเดินใช่ไหมคะก็ควรจะแบบแบ่งแยกเป็นเป็นเป็นที่เป็นที่คือสีเหลืองสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พลาสติกส่วนมากก็ก็ดื่มน้ำอยู่แล้วเนาะเขาก็ควรจะไว้ถังเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อสามารถมารีไซเคิลได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับรัฐบาลเองหมายถึงทาง รัฐบาลใหญ่นะครับก็มีนโยบายที่จะรณรงค์สร้างจิตสำนึกในเรื่องของการ เรื่องของขยะมูลฝอยนะครับเพื่อให้ให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีการ ผลิตขยะที่น้อยลงนะครับมีการ กำจัดขยะที่ถูกวิธีนะครับมีการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดนะครับซึ่งก็จะทำให้บ้านเมืองสะอาดนะครับตามนโยบายของรัฐบาลที่ว่าเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขนะครับผม ครับในในเรื่องของการ เก็บขยะที่คลองถมลำปางนะครับในเมืองนี้ครับเป็นเป็นภารกิจหน้าที่ของเทศบาลนครลำปางนะครับซึ่งในส่วนของเทศบาลนครลำปางก็จะเป็นหน้าที่ของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครลำปางที่ต้องจัดเก็บขยะ ในตามชุมชนต่างๆรวมถึงคลองถมนะครับที่ที่มีการจัดตลาดนัดนะครับช่วงเวลาในการจัดเก็บนะครับเราก็จะจัดเก็บประมาณ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถึง ศูนย์สองจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับการจัดเก็บก็จะใช้รถขยะของเทศบาลในจัดเก็บนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ ขยะเต็มลำรถนะครับเราก็จะนำไปทิ้งนะครับไปทิ้งที่บ่อกำจัดของเทศบาลนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านกล้วยแพะนะครับก็จะเป็นการกำจัดแบบหลักสุขาภิบาล Sanitary Landfill นะครับ ก็จะเป็นการกำจัดขยะรวมที่ถูกหลักสุขาภิบาลนะครับผม
ปัญหาเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่จะต้องช่วยกันรักษาทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาใช้บริการตลาดนัดคลองถม หรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ปัญหาเหล่านี้จึงจะสามารถลดลงได้ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ว่า เมืองสะอาดคนในชาติมีสุข